แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 38 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 2 แสดงวิธีหาผลลบ ข้อ 1 6,615 ลบ 523 ตัวตั้ง 6,615 ลบด้วย 523 ทำการลบหลักหน่วย 5 ลบ 3 เหลือ 2 ทำการลบหลัก 10 1 ลบ 2 ไม่ได้ มีอยู่ 1 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 11 6 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 5 11 ลบ 2 เหลือ 9 ทำการลบหลักร้อย 5 ลบ 5 เหลือ 0 หลักพัน ไม่มีตัวลบยกลงมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักพัน ข้อ 1 ตอบ 6,092 ข้อ 2 44,635 ลบ 1,352 ตัวตั้ง 44,635 ลบด้วย 1,352 ทำการลบหลักหน่วย 5 ลบ 2 เหลือ 3 ทำการลบหลัก 10 3 ลบ 5 ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 13 6 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 5 13 ลบ 5 เหลือ 8 ทำการลบหลักร้อย 5 ลบ 3 เหลือ 2 ทำการลบหลักพัน 4 ลบ 1 เหลือ 3 หลักหมื่นไม่มีตัวลบยกลงมา ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหมื่น ข้อ 2 ตอบ 43,283 ข้อ 3 15,362 ลบ 11,534 ตัวตั้ง 15,362 ลบด้วย 11,534 ทำการลบหลักหน่วย 2 ลบ 4 ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 12 6 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 5 12 ลบ 4 เหลือ 8 5 ลบ 3 เหลือ 2 3 ลบ 5 ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 13 5 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 4 13 ลบ 5 เหลือ 8 4 ลบ 1 เหลือ 3 1 ลบ 1 เหลือ 0 ไม่ต้องใส่นะคะในหลักหมื่น ข้อ 3 ตอบ 3,828 ข้อ 4 28,482 ลบ 21,564 ตัวตั้ง 28,482 ลบด้วย 21,564 ทำการลบหลักหน่วย 2 ลบ 4 ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 12 8 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 7 12 ลบ 4 เหลือ 8 7 ลบ 6 เหลือ 1 4 ลบ 5 ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 14 8 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 7 14 ลบ 5 เหลือ 9 7 ลบ 1 เหลือ 6 หลักหมื่น 2 ลบ 2 เหลือ 0 ไม่ต้องใส่นะคะ ข้อ 4 ตอบ 6,918 ข้อ 5 4,935 ลบ 1,761 ตัวตั้ง 4,935 ลบด้วย 1,761 5 ลบ 1 เหลือ 4 3 ลบ 6 ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 13 9 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 8 13 ลบ 6 เหลือ 7 8 ลบ 7 เหลือ 1 4 ลบ 1 เหลือ 3 ข้อ 5 ตอบ 3,174 ข้อ 6 43,462 ลบ 11,545 ตัวตั้ง 43,462 ลบ 11,545 ทำการลบหลักหน่วย 2 ลบ 5 ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 12 6 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 5 12 ลบ 5 เหลือ 7 5 ลบ 4 เหลือ 1 4 ลบ 5 ไม่ได้ 4 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 14 3 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 2 14 ลบ 5 เหลือ 9 2 ลบ 1 เหลือ 1 4 ลบ 1 เหลือ 3 ข้อ 6 ตอบ 31,917 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 38